ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะ อาจารย์จงเฮงนี่เพิ่นฝันเห็นพี่ชายกับพี่สาวเนาะค่ะ ที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะก็ได้มาบอกเลขอาจารย์จงเฮงค่ะ ค่ะความฝันของอาจารย์จงเฮงสิเป็นจังใดสิให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของอาจารย์จงเฮงพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะกราบสวัสดีค่ะ อาจารย์จงเฮงค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะอาจารย์จงเฮงค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ อาจารย์จงเฮงนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้อาจารย์นี่เล่าความฝันให้ฟังค่ะ ฝันจังใดค่ะอาจารย์
โอ้ย ก็นอนอยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นอนอยู่รถมีคนย่างขวขะขวขะแกว่าแม่นอีหยังย่างอยู่หัวบ่นอนนี่ละ
ค่ะ
ก็ฟังอยู่แม่นอีหยังย่างเลาะหัวบ่นอนนอนอยู่ก็ฟังมึงอยู่ ย่างไปย่างมา เพิ่นโลดเอิ้นซั่นแหล้ว เพิ่นว่าอัน มานี่มานี่เพิ่นว่าออกมานี่เบิ่งเพิ่นว่าห่วยคือเสียงคุ้นหูแท้ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ออกไปหยังเด้อก็เลยบอกกับเพิ่นนะออกมานี่สิมีเรื่องเว้าให้ฟังเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
เพิ่นก็เลยอัน ว่าตัวเลขให้ฟังนี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า019เด้อเพิ่นว่า
019
เออ019เพิ่นว่ากับอัน897เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นบอกซ้ำนี่ล่ะห้วย มาจังไดล่ะจังไม่อันย่างมาคือบ่เข้ามาพี่บ่เข้าหรอกฟ้าวสิไปอยู่ไปทางหน้าเราว่า
อ๋อ เป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะ
เสียงผู้ชาย
เป็นผู้ชายเนาะ
ค่ะ
เสียงคุ้นๆนี่ว่าแม่นเสียงอ้ายอยู่
อ๋อ
เพิ่นว่าสิไปทางหน้าอยู่อันแวะมาเล่นนำซื่อๆเพิ่นว่า ลองเบิ่งนี่เด้อเพิ่นบ่ได้กายมาทางนี้เลยมาบอกเราว่า
ค่ะ อ๋อ แต่ว่าอ้ายนี่เสียชีวิตเดะเนาะ
ค่ะ
เสียแล้วได้3-4 ปีแล้ว
อ๋อ ค่ะ เพิ่นเอิ้นบอกแล้วเพิ่นก็ไป
แม่นเพิ่นว่าเท่านี้เด้ออ้ายฟ้าวเพิ่นว่า
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ก็ย้อนสิคุ้นๆหูดอกว่า
ค่ะ
มันโดดแม่นว่าเอิ้นนำก้นเพิ่นอยู่ว่าเดี๋ยวสิออกไปหาเพิ่นว่าบ่บ่เพิ่นว่าฟ้าวอยู่ฟ้าวอยู่เพิ่นว่า
ค่ะ
สิไปเพิ่นว่า
ส่งเพิ่นนี่สิเข้าบ้านบ่ได้เนาะ
แม่น
หรือเป็นจังไดคุณอาจารย์
ก็บ่ฮู้แหล้วเพิ่นก็บ่ได้อยู่อันพบคือหมู่เฮาแหล้วแม่นบ่ไปคนละที่ละทางเด้อ
ค่ะ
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 แต่ว่าก็จำเสียงว่าแม่นเฮ้อ เสียงอ้ายมาหาตัวของดนน่ะเพิ่นบ่ได้มาจักเทื่อเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่ได้ฝันเห็นเลาจักเทื่อ
เพิ่นมาจักคนค่ะ
ได้เป็นปี มันก็ฟังบ่คักปานใดเพิ่นอยู่ทางนอกเฮาก็นอนอยู่ในความฝันนั่น
อื
แต่ว่าได้ยินแต่เสียงเอิ้นเพิ่น
ม
เออเสียงว่าเอิ้นว่าสิออกไปหาเพิ่นบ่ท่าออกไปส่องหาบ่เห็น
นั่นล่ะ
ได้ยินแต่เสียงย่าง
ได้ยินแต่เสียงเพิ่นบอก
ค่ะเสียงเอิ้นบอก
อ๋อค่ะ
เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะเพิ่นว่าให้ลองเบิ่ง
ค่ะ
ศูนย์
ซ้ำว่าเพิ่นแวะมาบอกเนาะ
แม่น
โอ
ค่ะ
หามันแม่นน้อก็บ่รู้เพิ่นบอกก็
้
ค่ะ
คือตามเพิ่น ความฝันก็ได้เว้าให้ FC เพิ่นฟังค่ะเพิ่นมักนำ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแต่เพิ่นบ่มักก็ปล่อยผ่านแม่นบ่ล่ะเฮา
ค่ะ
ค่ะ
ก็บ่ฮู้
เพิ่นบอกสองคุ้มบ่อาจารย์บ่
แม่นเพิ่นบอกสองขุมนี่ล่ะบัดนี้มันก็เด็กน้อยมันบอกแต่หลายมื้อละมันว่าให้ซื้อเบิ่งในเด้อ19มันว่า
เด็กน้อย
เออ
เด็กน้อยพวกเก่าน่ะบ่อาจารย์
เด็กน้อยพวกเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
อ๋อ 19 เพิ่นว่า
มันแล่นกันมาสนั่น19มันว่า17 18มันว่ามันบอกนับไปเลยเอ้ามานับเด็กหยังน่ะม่วนเด็กน้อยม่วนนี่วะ
อื ม
ค่ะ
19 17 18
แม่น
งวดที่แล้วเขาได้เนาะอาจารย์เนาะเด็กน้อยม่วนนี่เนาะ
เข้าอยู่เข้าอยู่
ค่ะ
อันว่าอัน19 17 18มันว่า
ค่ะ
แต่ว่าเด็กตามเฮามักเนาะ
ค่ะ
เฮาก็ตามแต่เฮามักเองเนาะ
ค่ะ
แต่เพิ่นมักนำกับเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่น
ส่วนโตวของอาจารย์เนาะ
เออ
ค่ะ อาจารย์มักตัวใดคะ
มัก650นี่ล่ะ
650
ตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ฝันหลายคืนนั่นล่ะฝันว่าเห็นแม่ยายนั่นแม่ยายเอื้อยนี่
ค่ะ
เพิ่นพาไปเก็บตั๊กแตนแบบหลาย
โอ้ ค่ะ
แต่ว่าก็สิหลายตัวแหน่ให้เพิ่นเลือกเอาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้บอกเลขดอก
ค่ะ
เพียงแต่ว่าตั๊กแตนนี่อยู่สูงประมาณจากดินสูงสิ3เมตร4เมตรแล้วเต้นขึ้นไปเก็บหูดเอาหูดเอา
เอื้อยผู้ใดอาจารย์
เอื้อยผู้ละเสียชีวิตคือกันนี่ล่ะ
ก็เสียชีวิตไปบ่เฮิง้เนาะ
โอ
แม่น
ที่ฝันเห็นเป็นคู่กันนี่บ่กับน้องสาวกับเอื้อยนี่
แม่น อันฝันตัวเอื้อยนี่หลายมื้อแล้วเพิ่นพาไปหาเก็บตั๊กแตนเพิ่นมาเอื้อนไปหาตั๊กแตน
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นตั๊กแตนหลายไปก็แม่นอีหลีตั๊กแตนน่ะโอ้ยจนมืดทีบแบบสมัยเฮาไปเก็บกันแต่กี้นั่น
อืมค่ะ
ค่ะ
โอ้ยจังไหนจังตั๊กแตนคือจังโพดแท้
อยู่ดอกข้าวโพดเด้เนาะ
มันบ่อยู่ดอกข้าวโพดได้เป็นแผ่นคือจอหนังนี่เพิ่นเข้ากลางไว้แล้ว
โอ้ย ค่ะ
ขึ้นไปจังไหนบ่เห็นตอนเราขึ้นเราเด้อขึ้นไปเกาะอยู่จับเอาตั๊กแตนแล้วเอาแบบหลาย
อื
จับเอาจับเอา
มค่ะ
เออจังว่าห่วยจังไหนจังไปฝันเห็นเราอีก
ห้วย บ่แม่นสิเขาอายุเพิ่นบ่อาจารย์ค่ะฝันเห็นเพิ่นยามใดเรียกเขาผู้เนี้ย
อายุเราก็67นี่แหล้ว
67เด้เนาะ
เออ
ค่ะ
67
เพราะว่าน้องก็ฝันเห็นน้องสาวเพิ่นก็ออกเนาะ
แม่นแต่ว่าน้องนี่ก็นางจอก็สิ7บ่
ค่ะ
อืม
676บ่
ค่ะ676บ่จ้ะ
คิดว่า
ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเลขส่วนตัวของอาจารย์เนาะ
แม่น
ค่ะที่เพิ่นมัก
ค่ะ
ก็มักซ้ำนี่ล่ะก็บ่หลายดอกก็มันก็บ่หลายก็คือหลายเนาะให้เพิ่นมักเอาผู้เพิ่น
ค่ะ
FC เพิ่นเบิ่งว่าเออตัวใดถูกใจเป็นคือเด็กของเพิ่นก็ให้เพิ่นเอาจังซี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นผีอ้ายกับเอื้อยมาหาเนาะ
แม่นแม่น
ฝันเกี่ยวค่ะ
ผีเอื้อยมาหานี่ก็คือเอาอายุเพิ่นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแต่ว่าเพิ่นก็สูญเสียชีวิตเนาะหรือสิเอาศูนย์บ่ใส่ทางหน้าหือ
ค่ะ ค่ะ 067 บ่
ค่ะก็
เอา 067เบิ่งให้เพิ่นหาเพิ่นทำเพิ่นตัดเนาะ
อาจารย์ ค่ะ
067
เพราะว่าเพิ่นได้ขึ้นไปเอาตั๊กแตนมาให้เนาะ
แม่นเพิ่นขึ้นเอาสูงไหน เพิ่นได้แบบถุงแยงนี่บ่แม่นสิได้เป็น10โลขึ้นบ่ลังหิวเฮ็ดโอนโตนอยู่
อืมค่ะ
ค่ะ
จังว่าจังได๋จะไปฝันเห็นดาวคักเถอะโอ้ยหัวขึ้นมามันคือฝันเห็นแม่ใหญ่นี่คักแท้ เอาเท่าใดเพิ่นก็บ่พออยากให้แต่พาเอา
ค่ะบ่ยอมลง
บ่ อยากให้แต่เอาให้น้องเอาตุ้ยเอาได้หลายเอาได้หลายเพิ่น
ค่ะ
เอาเพิ่นมาบอกเพิ่นเอาให้บอก
เว้า เออเพิ่นเอาให้เก็บเอาหลายเก็บเอา
อ๋อแปลว่าเพิ่นเก็บให้น้องตักแตนนั่นโอ้
แม่น
ค่ะก็บ่แน่เนาะเลขที่อาจารย์มักอาจเข้าก็เป็นเนาะเพราะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
ว่าอาจารย์มัก650เนาะ ค่ะ เลข
ก็
เลขตีฝันกะ019เนาะอาจารย์เนาะ
เออนั่นล่ะ
897เนาะ
แม่น
ที่อ้ายย่างมาบอก
แม่นแม่น
ค่ะ
จังว่าโอ้ยแม่นให้แม่นให้แน่แม่ว่าหมอจอนเข้ามาแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ออกแล้ว ให้เพิ่นเบิ่งเนาะผู้เพิ่นเห็น
ค่ะ เลขเล็กหน่อยบ่อาจารย์1917เนาะ
ค่ะเล็กๆหน่อย
แม่น เด็กน้อยมัน
ค่ะ 18
หนึ่ง
ว่า
เนาะ
19 17 18
มันพากันแล่นมามันเว้าเรื่องเด็ก ให้ฟังคือแต่กี้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ คือเตะบอลนั่นบ่
แม่นแม่น
ค่ะค่ะ
จังว่าม่วนนิดหน่อยม่วนนี่
ค่ะ เรื่องราวความฝันของอาจารย์มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีหยังดอกซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาเอาไปเป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สรุปตัวเลขของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะ อาจารย์จงเฮงนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็น อ้ายที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะกับพี่สาวก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะฝันเห็นเพิ่นมาบอกเนาะค่ะ เพิ่นกะตัวเลขแปลจากความฝันเพิ่นเนาะค่ะกะ019 897ค่ะกะเด็กน้อยบอกค่ะ19 17 18ค่ะ กะ650กะอายุของพี่เนาะค่ะ อายุ พี่เพิ่นกะ67ค่ะ67ปีเนาะค่ะกะ067เพิ่นคนตายเพิ่นก็เอาศูนย์ใส่ค่ะ067ค่ะ กะวันที่1ตุลาคมพศ2567ก็เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมันดำดำรวยๆเฮ่งๆปังๆ ไปกับความฝันของอาจารย์จงเฮงค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเราได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีค่ะ